สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ Audio Podcast อี พี สี่สิบสาม ในหัวข้อ การเงินที่แบ่งแยกฐานะผู้คน จะสามารถใช้ความยุติธรรมหล่อหลอมให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ไหม บรรยายธรรมโดยคุณหนูนะ คุณหนูเลยนะ อยากบรรยายเรื่องนี้ อาจจำเป็นในฐานะคนที่ค้นหาคำใหม่ของชีวิต แล้วก็สืบค้นหาความจริงกัน แล้วก็อยากจะรู้ว่าการเงินโลกหรือว่าระบบเงินตราแบบนี้ทำให้ทุกคนแบ่งแยกการใช้ชีวิตหรือเปล่า ทำให้มีคนรวยคนจน มีฐานะไม่เท่าเทียมกัน อาจจะมีคนรู้สึกทำไมต้นทุนหรือว่าทุนชีวิตของฉันมันไม่เท่ากับคนร่ำรวยอะไรแบบนี้ แต่ทีนี้พอดแคสต์นี้ต้องย้ำเตือนอีกครั้งว่าไม่ไม่ด้อยค่าทั้งคนรวยทั้งคนจน แล้วก็คนฐานะไหนก็ตามแต่นะคะ ทุกคนนะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ เพราะว่าการเงินยังสำคัญ ระบบการเงินไม่ว่าชั้นสวรรค์ชั้นพรหมแม้ทางนรก ก็ยังมีระบบเงินเหมือนกัน ไม่ว่าไปที่ไหนภพภูมิดาวอะไรมิติไหน การเงินก็ยังมีอยู่ แต่เพียงแต่บอกเพียงแต่บอกว่า ในความคิดสมัยใหม่ ความคิดที่อยากให้ทุกคนเท่ากัน ความคิดที่อยากที่จะเห็นคนรวยคนจน เป็นคนที่สามารถกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันได้ อันนี้คือรากฐานสำคัญ แล้วก็อยากให้รู้ไว้ว่าถึงแม้เราไม่สามารถทำให้โลกเข้าสู่ระบบใดระบบหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนไม่มีเงินตรา แต่สักวันเราก็เคยก็มีความคิดใฝ่ฝันว่า อยากให้โลกใบนี้เข้าโลกสู่โลกอุดมคติ หรือยูโทเปีย หรือคล้ายหนังสือของคุณอะไรนะอ่ะหนังสืออาริยาเมตยานั่นเอง อืม แต่ทีนี้เราต้องมาพูดในแง่ของคุณหน่อยนะที่บรรยายคำที่ทำเรื่องนี้ เราต้องมาพูดกันก่อนให้ชัดเจนกันว่า จริงๆแล้วถ้ามองคนทั่วไป มองในฐานะคนรากหญ้าคนยากจนแล้วก็สมมติว่าคุณหนูเป็นนางสาว เอ แล้วมองเห็นความจริง ระบบการเงินทุกวันนี้ หรือว่าเห็นคนรวย คนที่ใช้ชีวิตไปโรงเรียน ไปมหาลัย ไปที่ทำงาน เราอาจจะใช้ชีวิตว่า โอ้ คนนั้นแต่งตัวดีจังเลย โอ้ คนนั้นเข้าร้านคาเฟ่สวยหรูจัง อันนั้นเข้าไปเข้าไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ก็เราก็จะเกิดความรู้สึกตัดสิน หรืออาจจะรู้สึกน้อยใจเปรียบเทียบก็ตามแต่ ทีนี้ เราเมื่อมีความรู้สึกเช่นนี้ เราจะทำยังไงดี ทีนี้ถ้าบุคคลผู้ใฝ่ธรรมะหรือบุคคลใฝ่ ใฝ่หาความซื่อสัตย์และความยุติธรรมแบบคุณนะ ก็จะรู้ความจริงว่า จริงๆแล้ว สิ่งที่จะทำได้ ไม่ใช่แค่การไปวัดโลกให้ยกเลิกยกเลิกระบบเงินตราเท่านั้น แต่คือการที่ให้ทุกคนรักเมตตากันใน เส้นทางเจอร์นี่ของเราที่จะ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่เราไม่ล้ำเส้น กันและกัน โดยที่ในขอบเขตในพื้นที่เรา ที่เราสามารถช่วยเหลือได้ จริงอยู่ว่า เราไม่สามารถช่วยเหลือผู้คนในโลกได้เราไม่สามารถ มีสหายกัลยาณมิตรออกไปปฏิวัติโลกให้โลกไม่มีระบบเงินตราไม่มีเชื้อชาติไม่มีศาสนาไม่มีกองทัพทหารได้ แต่ว่าสิ่งเดียวที่ทำได้คือการที่ การที่มีพื้นที่ แบบว่าอาณาจักรหรือบริเวณของพื้นที่เราอย่างห้องนอนหรืออย่างเช่น community หรือคาเฟ่ที่เราไปประจำ และเราสามารถที่จะ ยังไงล่ะ ที่จะ พูดคุยมีบทสนทนา conversation กับใครสักคน พูดคุยกับ กัลยาณมิตร พูดคุยกับ พี่น้องจิตวิญญาณกับเพื่อนทั้งหลาย แม้กระทั่งคู่รักของพวกเธอ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจว่า บนโลกใบนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เป็นธรรม และอยุธรรม คุณหนู ทำพอดแคสต์นี้ ไม่ได้ตัดสินเงินตราว่าดีไม่ดี แต่คุณหนูในได้บอกว่าเงินเป็นเครื่องมือที่ทำให้โลกใบนี้ไปสู่ความสวยงามอุดมคติยูโทเปียได้เหมือนกัน ถ้าเราใช้เงินนั้นในการช่วยเหลือผู้คน แล้วเอาเงินก้อนนั้นนะที่เราไปช่วยคนเนี่ย ไปเปลี่ยนให้ผู้คนเปลี่ยนไปทางที่ดีได้ไม่ว่า mindset หรือศีลธรรมจิตใจดีงามได้ เพราะว่าเงิน สามารถเปลี่ยนแปลงคนได้ เงินไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย เงินเป็นสิ่งที่ดีงดงาม แต่เพียงว่า จริงอยู่มากไม่ว่าที่ได้ยินได้ยินเสมอว่าการเมืองฝ่ายซ้ายไม่ว่าคอมมิวนิสต์ หรือสังคมนิยม หรือระบบที่ อะไรอะ มาร์กซิสต์ อะไรเงี้ยแต่ว่า นักปรัชญาที่สามารถอยากจะเห็นโลกใบนี้ ไม่มีระบบทุนนิยมการเงินอะไรเงี้ย ถามว่า มันทำได้ไหม คำตอบจริงๆก็อาจทำได้แต่คุณนะอาจจะไม่ค่อย เห็นด้วยตรงนั้น เพราะในความจริงแล้วโลกใบนี้ถ้าเราเรียนรู้คำสอนพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าแม้กระทั่งพระเยซูเองก็ตาม โลกใบนี้เต็มไปด้วยกฎแห่งกรรมแล้วก็กฎแห่งบุญบารมีจำไว้นะกฎแห่งบุญบารมี ทุกอย่างมีระดับชนชั้นฐานะต่างๆไม่ไม่ว่าอย่างเช่นคุณหนูนะอยาก จะไปไปห้างหรือไปตลาด ร้านข้าว ก็จะมีสินค้าต่างๆที่จำแนกหรือแบ่งแยกต่างๆอย่างเช่นห้างนะครับ ก็จะมีร้านที่คาเฟ่ ที่แบบว่ามีแบบพรีเมียมมีแบบมีเนียมมีแบบ โล มีหลายเกรดหลายระดับทีนี้ถ้าเรา เรารู้ว่าโลกใบนี้ มันก็เป็นเช่นนี้ มันเป็นเช่นนี้จริงๆ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ เอ่อ ให้แบบว่าทำลายระบบทุนนิยมนี้ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือในคำที่ทำของเราก็คือ การช่วยเหลือในเส้นทางเจอร์นี่ในขอบเขตของเราในเส้นทางที่ต้องเจอแต่ละคน บอกคำจริงเขาว่า โอ้ เธอรักโลกนี้ ไม่ยุติธรรมเอาสักเลย เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยคำแบ่งแยกขัดแย้งคำรุนแรงคำก้าวร้าว มนุษย์เป็นมนุษย์เป็นสัตว์สัญชาตญาณที่โหดร้าย ตราบใดที่ไม่ปรับจิตใจจิตสำนึก เป็นคนที่ดีงามแล้วก็ เขาจะเป็นคนที่โหดร้ายคนหนึ่ง แต่เธอล่ะจะทำอะไรกับโลกใบนี้ดี ฉันผู้ที่ตั้งคำถามกับเธอคนนี้ เธออาจจะสงสัยว่า โลกใบนี้จะแก้ไขปัญหายังไงใช่ไหม จริงๆแล้วการพูดคุย conversation กับใครสักคนเป็นการแก้ไขปัญหาออก บางทีการที่เราช่วยกันคนละไม้ละมือ เราไม่จำเป็นต้อง มีกลุ่มการเมืองพรรคการเมือง เราไม่จำเป็นต้องมี เพื่อนที่เป็นสหาย เราไม่จำเป็นต้องมีคนใหญ่คนโต เป็นผู้ถามมาดูแลเราก็ได้แต่เรามีหัวใจเล็กๆเสียง เล็กๆเงียบๆของเรา ที่อาจจะเปลี่ยนแปลง คนบนโลกด้วยทางพลังงานกระแสจิตหรือกระแสจิตสำนึกมวลรวม ปัจเจกบุคคลในตัวเราเอง ถ้าหากเราปฏิวัติทางจิตสำนึกจิตใจตอนนี้ โลกผู้คนก็จะ เปลี่ยนแปลงไปเอง เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าเราเปลี่ยน จิตสำนึกเราภายนอกเราเปลี่ยนทั้งภายนอกภายในโลกภายในเราเปลี่ยน โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนเอง คุณหนูนะขอย้ำว่า เงินไม่ใช่ต้นเหตุความชั่วร้าย แต่ถ้าเราใช้เงินในต้นเหตุทางที่ดีงดงาม โลกนี้ก็เปลี่ยนเป็นที่สิ่งที่สวยงามได้ เราทุนนิยมทุนนิยมแต่คุณนะก็ไม่ได้บอกว่าทุนนิยมมันดี แต่คุณคุณนะเห็น ความแบ่งแยกนี้จริงอยู่มาก ในระบบดวงดาวววิวัฒนาการขั้นสูง ในต่างมิติต่างดาวที่สามารถ ที่มีจิตสำนึกคนที่เป็นยูโทเปียคนรักเมตตาการกลมกลืนการเป็นหนึ่งเดียวกันมีจริง จริงอยู่ว่าโลกใบนี้ เป็นแบ่งชนชั้นบุญบารมีที่คุณคุณหนูนะเข้าใจว่า เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกโครงสร้างชนชั้นระดับทางจิตวิญญาณ ที่ แบ่งชนชั้นบุญบารมี แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ช่วยกันในขอบเขตสิ่งที่เราทำได้อย่างที่ย้ำบอกเสมอว่า ช่วยกันในขอบเขตของเรา ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วยกันส่งแสงสว่างไป เราอาจสักวันเราอาจจะทำให้สวรรค์และนรกสั่นสะเทือนได้ ด้วยใจความยุติธรรม ถึงแม้ฐานะการเงินเธออาจจะน้อยหรือมีมากหรือมีเท่าไหร่ก็ตามแต่ แต่หากวันนี้เรารักความยุติธรรมรักความซื่อสัตย์รักความรักตา มีความจริงใจเพื่อมนุษย์ทุกคน สักวัน พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ทอดทิ้งเธอ และอีกอย่างคือเขาก็จะ ช่วยให้เธอไปพบกัลยาณมิตรพบ soul family พี่น้องจิตวิญญาณที่เธอสามารถที่จะ ช่วยเหลือ support ชีวิตเธอไปสู่จุดที่ สำเร็จได้ เธออาจจะเป็น นักพูดนัก speaker นัก นักบรรยายทางสาธารณะ หรือทำพอดแคสต์แบบคุณหนูนะก็ได้ หรืออาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือเธออาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ทางด้านการเงินหรือทางด้านทางทางด้านทางธุรกิจ แต่เธอสักวันนะครับ เบ้าหลอมที่เราจะทำให้โลกใบนี้สวยงาม เริ่มจากการปลูกฝังจิตใจจิตนึกเรามีมีศีลธรรม มีคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็มีความเป็น ความซื่อสัตย์แล้วก็ ความรักความยุติธรรมเสมอ เห็นโลกใบนี้ แล้วรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ถึงแม้เราตัวเล็กผู้คนบนโลกอาจเห็นต่างเรา และอาจจะคัดค้านเรากำจัดเรา แต่บางที เราเอง ก็จะทำดีที่สุดในแต่ละวัน เธอเอ๋ย เราไม่จำเป็นต้องปฏิวัติโลกเปลี่ยนโลกในชาติภพนี้เสียทันที แต่สิ่งที่เราทำได้คือ คำดีงามที่เธอสร้าง ในใจ เสียงดังก้องลึกระดับลึกทางจิตใจจิตวิญญาณเธอ ที่มันสั่นสะเทือน ไปสู่ผู้คนจิตสำนึกผู้คนบนโลกนี้ แรงอาสั่นสะเทือนที่รักความยุติธรรมรักความซื่อสัตย์ จะส่งผลให้ระบบการเงิน คงอยู่ไม่ได้ก็ได้ด้วย อาจทำให้โลกใบนี้หรือสวรรค์เบื้องบน หรือนรกอาจทำให้พลิกแพลง เธอคนเดียวสามารถ revolution ปฏิวัติทางจิตสำนึกของเธอเอง consciousness ของเธอ ให้เธอเป็นคนที่ perfect ที่สุด จิตสำนึกมีค่าตาจิตใจที่งาม ถ้าเธอทำวันนี้ เธอก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยมามาทำมาทำมาทำอันตรายอันตรายต่อเธอได้ เพราะโลกใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าสวรรค์เทวดานางฟ้าเทพคุ้มครองหลาย ก็จะปกป้องคุ้มครองเธอ และนำพาทางเธอไปสู่จุดที่ความฝัน และเธอเองก็จะขณะเดียวกัน ผลพลอยได้ผลพลอยได้นี้เธอจะช่วยโลกให้สวยงามด้วย เพราะเธอรักความยุติธรรมรักความซื่อสัตย์ รักความจริงใจรักเพื่อนมนุษย์ เธอทำให้โลกที่สวยงามได้เพราะว่าเธอ ไม่ยอมสยบต่อความยุติธรรม และไม่แล้วไม่ยอมให้คำแบ่งแยกคำรุนแรงคำก้าวร้าวคำเห็นแก่ตัวมาทำร้ายใจเธอ และไม่ทำให้ใจสกปรกมีมลทินเท่าไหร่ อะไรก็ตามแต่ที่มีมลทิน ทำอันตรายต่อใจเธอได้ เพราะเธอจิตใจบริสุทธิ์และมีความรักตานะครับ นี่แหละคือคำยุติธรรมที่เธอใฝ่หาซึ่งอยู่ในใจเธอ เธอต้องตั้งศูนย์กลาง center ตั้งแต่ห้องนอนไม่ว่าไปคาเฟ่ไปห้างไปที่ไหน ไปโรงเรียนไปหาอะไร ทุกอย่างอยู่ที่ center ของเรา รักษาใจให้บริสุทธิ์นะครับ ไม่ว่าโลกใบนี้ จะมีวิกฤตทางเศรษฐกิจ สงครามโรคระบาด หรือ อะไรก็ตามแต่ ภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆ แต่เราต้องรักษาใจบริสุทธิ์ แค่นั้นแหละไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนทำอะไรคุณมีปัญหาอะไร แต่ถ้าวันนี้คุณรักษาใจบริสุทธิ์ และรักคำที่ทำเสมอ ไม่ว่า จะทำอะไรก็ตามแต่นะ เบื้องบนเบื้องฟ้าจะคุ้มครองเธอต่อไปโอเคจ้ะ และคำที่ทำจะอยู่เคียงข้างเธอเทพเจ้าเนมิซิสจะอยู่เคียงข้างเธอนะครับ โอเคค่ะ จบ PodCast อี พี สี่สิบสามแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับ รับฟังจนจบ คุณหนูนะก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ